ทุกคนของเล่นใหม่มาแล้วนะครับสำหรับเครื่องเลเซอร์ขนขนาดพกพาในกล่องก็จะมีคู่มือวิธีการใช้ให้แบบนี้นะครับหนึ่งเล่มแล้วก็จะมีแว่นกันแสงนะครับตอนใช้แล้วก็จะมีปลั๊กแล้วก็สาย
สินค้าตัวใหม่นะครับ
แล้วเขาก็แถม มีดโกนหนวดมาให้ด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์ขนาดพกพา รูปร่างสวยงามมากนะครับแล้วเขาก็จะแถมให้อีกหนึ่งแปรงนะครับเป็นหัวเล็กตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้นะครับตัวเครื่องเลเซอร์นะครับจะมีชื่อว่า ไอ พี แอล นะครับ iCool ทรี in วัน เลเซอร์กำจัดขนแบบเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันเลยนะครับแล้วก็เปิดเครื่องกันเลยนะครับกดปุ่มตัวนี้เลยตรงกลาง ให้เครื่องขึ้นมาแบบนี้เลยมันก็โชว์ขึ้นมาตรงนี้จะมีจำนวนทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช็อตนะครับแต่ตอนนี้ผมใช้เหลือประมาณนี้แล้วเนาะเพราะผมใช้มาก่อนนี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดหกระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามนี้เลยนะครับ แล้วปุ่มตรงกลางนี้ครับจะเป็นปุ่มโหมดความเย็นนะครับจะปล่อยความเย็นโหมด สิบห้า องศาเลยนะครับ แล้วตัวเครื่องนะครับจะมีทั้งหมดสามโหมดนะครับก็จะมี เอช อาร์ เอส ซี อาร์ เอ นะครับเริ่มจาก เอช อาร์ นะครับฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันของมันก็คือกำจัดขนนะครับส่วน เอส ซี ก็จะเป็นฟังก์ชันสำหรับหน้าใสบวกฟื้นฟูนะครับแล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น อาร์ เอ นะครับ อาร์ เอ นี่ก็คือช่วยในการลดสิวฆ่าเชื้อของสิวนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาบอกคุณสมบัติของเลเซอร์เครื่องตัวนี้นะครับเครื่องตัวนี้นะคุณสมบัตินะครับก็คือใช้ง่ายนะครับแล้วก็มีหมวดหมวดของเขานี่คือเป็นหมวดความเย็นนะครับคือกระชับรูขุมขนเนาะสินค้าตัวนี้ใช้ดีบอกต่อได้เลยนะครับแล้วก็สินค้าตัวนี้เป็นสำหรับ Home Use นะครับสามารถใช้ได้ทุกวันสม่ำเสมอเนาะยิ่งใช้บ่อยขนที่เรายิงตรงนั้นก็จะริ่ม ยิ่งบางลงนะครับแล้วก็หลุดไปเองนะครับแล้วก็แถมได้หน้าใสด้วยแล้วก็ไม่มีขนด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้สามารถยิงได้ทุกจุดเลยนะครับบริเวณตรงไหนที่มีขนหรือว่าบริเวณตรงไหนที่เราไม่ชอบเราก็สามารถยิงได้หมดเช่นหนวดเคราขนหน้าอกขนรักแร้นะครับถึงบริเวณจุดซ่อนเร้นที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องการเราก็สามารถยิงได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับปลอดภัยใช้เองได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ ไม่เหมือนใครตรงนี้นะครับก็คือตัวเขาอ่ะจะมีหัวแปรงตรงนี้เนาะหัวแปรงขนาดเล็กเนี่ยก็คือสามารถเอามาไว้ตรงนี้หัวแปรงนี้ก็คือไว้สำหรับยิงบริเวณที่เช่นอย่างเช่นหนวดนะครับเครานะครับแล้วก็เลเซอร์หน้าใสได้ด้วยนะครับจุดเล็กๆเราสามารถใช้หัวตัวนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ของเครื่องตัวนี้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตตรงที่เป็นหนวดกับเคราให้ดูก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาสาธิตในการยิงหนวดนะครับกับเครานะครับอย่างแรกก็คือเขาจะมีตัวนี้ก็คือเป็นเจลนะครับเจลเย็นเขาแถมมาให้ด้วยนะครับก็คือวิธีการใช้ก็คือทาบริเวณหนวดเคราเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงตรงนี้เนาะ เพื่อลดการระคายเคืองนะครับ นี่เราก็โบกไปเลยเยอะๆแป๊บหนึ่งเนาะเราก็เลย เราจะยิงเขาใช่ไหมเราก็โบก โบก โบกไปเยอะๆเลย รู้สึกเย็นมาก เนาะ โบกบริเวณที่เราจะโดนนี้ โบกแป๊บนึงนะครับ หลังจากที่เราทาเจลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการเปิดเครื่องเลย นี่ แล้วเราจะเลเซอร์เวลาตรงหนวดเนาะ เราก็เอานี้มาครอบนะครับ อันนี้ที่เขานะครับ แล้วก็ไปประมาณระดับที่สามนะครับ แล้วก็ นี่ หรือว่าเราจะกดให้เป็นออโต้ก็ได้นะครับ นี่เราก็ ทำไปเลย อืม ไม่เจ็บด้วยนะครับ ชิวๆ เราก็ไม่ได้พยายาม เราก็ไม่ได้มองแสงเนาะ อืม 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 ทำวนๆไปนะครับ อยากจะจับตรงไหนก็จิ้มตรงนั้นเลย เราก็จะเป็น แบบนี้ ชิวๆนะครับ ไม่เก็บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิต เวลาเรายิงเลเซอร์หน้าใสนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเลเซอร์หน้าใสนะครับ เลเซอร์หน้าใสเดี๋ยวเราเก็บผมก่อน ขออนุญาตเก็บผมก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วสิ่งที่เขาให้มานะครับ คือแว่นกันแสงนะครับ เขาให้เวลาเราเลเซอร์หน้าใสเราก็ใส่ด้วยก็ประมาณนี้ อืม ตลกว่ะ <laughs> ส่วนเลเซอร์ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแต่เราผมพูดก่อน เวลาเลเซอร์หน้าใสเนี่ย เราก็จะมาใช้โหมดที่เป็น เอส ซี นะครับ เอส ซี นั่นคือจะเป็นพวก เลเซอร์หน้าใสกระชับรูขุมขนแล้วก็ฟื้นฟูพวกนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะปรับโหมดให้เป็นโหมดเย็นนะครับ แต่ระดับเราใช้แค่หนึ่งพอนะครับสำหรับเลเซอร์หน้าใส เนาะ แล้วก็ผม ผมผมดีๆก่อน อ่าโอเค แล้วก็ใส่แว่นก่อนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ อืม เราก็จะทำเริ่มทำการกดเลยแล้วก็ประมาณนี้ นี่ นี่ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเลเซอร์หน้าใสเนาะ นี่ใส่แว่น สะดวกสบายไม่เจ็บเลยนะครับ ชิลๆนะครับ สามารถทำได้สม่ำเสมอประจำได้เลยวันเว้นวันได้เลยนะครับ ช่วงนี้ยิ่งทำบ่อยนะครับ ขนก็จะ ขนบริเวณที่เรายิงนะครับ หรือว่าเลเซอร์หน้าใสก็จะได้ผลดีนะครับ เพราะสินค้าเป็น Home Use นะครับ ชิลๆเลย แล้วก็ยิงประมาณนี้ ประมาณนี้เลย แล้วก็ยิงไป ชิล ขนาดก็กำลังดีนะครับ จับกระทัดรัดเลยเนาะ นี่ก็ยิงประมาณ ประมาณช่วงหน้าผากเนาะ นี่เราก็ยิงไป ง่ายๆนะครับ สามารถทำได้อยู่ที่บ้านเลยเนาะครับ จะดูซีรีส์หรือว่า จะดูอะไรเราก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆนะครับ ว่างตอนไหนเราก็หยิบมาทำตอนนั้นเลย อืม อืม ชิลๆนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับเลเซอร์หน้าใสบนใบหน้านะครับ หลังจากนี้ ผมแนะนำนะครับก็คือหลังทำเสร็จอ่ะก็อย่าลืมทาพวกมอยเจอไรเซอร์พวกครีมนะครับ เพราะว่าหลังที่เราทำหน้าเราอาจจะแห้งนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่าลืมทากันแดดเนาะเวลากลางวันถ้าเราออกไปไหนเนาะ เครื่องตัวนี้นะครับทำได้สม่ำเสมอเลยนะครับ ดีบอกต่อเนาะทุกคนต้องมีติดบ้านแล้วนะครับสำหรับผู้ท่านผู้หญิงและท่านผู้ชายเนาะ ต้องซื้อแล้วต้องตามแล้วนะครับ